ก็แม่ฟัง
ในกลุ่มไลน์นะครับในกลุ่มไลน์ผมเนี่ยเฮ้ยไม่ได้สิในกลุ่มบ้านเขียวโอ้ตายแล้วระมัดระวังเยอะเหลือเกิน เนี่ยผู้ดีมาทำแพลตฟอร์มก็งี้แหละ I love ทุกแพลตฟอร์ม <laughs> เกือบจะหลุดแล้วเมื่อกี้ ก็ส่งภาพมาโอ้ยรูปแรกนี่ตกใจเลย รูปที่สองนี่ก็เฉยๆเพราะว่าไม่ได้นับถือกันเป็นการส่วนตัว นะครับท่านก็ไม่เป็นกันเองกับผมด้วยผมก็ไม่รู้จะเอ็นดูท่านทำไมเพราะท่านไม่เอ็นดูผม รูปที่สามนี่คือไปเจิมรถเลยทีเดียวเชียว ก็ลุ้นอยู่ว่า พระร่วงเยอะแล้วเนาะแต่จะก็ผู้ชนะ13ทิศเนี่ยนะฮะ เขามีผู้ชนะ10ทิศนะจะเด็ดนี่แค่10ทิศโอ้โหก๊อปนี่13ทิศละเราคาดว่าน่าจะกลายเป็น31ด้วย13 31ด้วยซ้ำ อ๋อก็ภาวนาให้มีพระรอดบ้างโดยเฉพาะรูปแรกที่ผมแบบ ไม่ได้เลยนะน้ำตาอาจจะมีไหลนะ เพราะว่าไม่ไปเวนั้นแน่ๆมั่นใจอ่ะ มันก็เหมือนปู่ย่าตายายญาติโยมหลายวัดที่แบบ โอ้ยก็ดูแลมาตลอดนะอยู่ในสายตาตลอดนะแต่แค่กลางคืนไม่ได้ไปเฝ้าแต่มั่นใจว่าอยู่ในสายตานะท่านก็ว่าแก่แล้วไม่น่าจะไปไหนหรอก ก็ไม่ไปไงเขานัดมาไง ก็รับไม่ได้นะครับเนี่ยพอถึงรูปที่เราคุ้นเคยรู้จักเคยกราบเคยไหว้กันก็เนาะ รู้จักครับรู้จักครับบางคนบอกรู้จักพวกที่ปราชิกไม่รู้บางท่านก็เคยทักเคยทายกันอยู่พูดตรงๆแต่ตอนนี้ถือว่าไม่รู้แล้วกัน นะแต่ก่อนรู้จักกันดีเลยแหละ นะครับก็แต่ว่าไม่ถึงกับไปกุฏิขนาดนั้นนะครับแบบเจอกันที่มหาวิทยาลัยสงฆ์ นะครับเจอกันที่วัดท่านนั่นแหละ นะครับ ก็ มันก็เกิดขึ้นได้แล้วครับไม่ได้พระอิฐพระปูนเนาะอันนี้เขาเหมือนพูดเล่นแต่มันเรื่องจริงนะไม่ได้พระอิฐพระปูนนะเว้ยทนไม่ไหวนะเว้ยอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องจริงครับทนไม่ได้หรอกถึงจะมองไปทะลุไปเห็นไหม เห็นน้ำเหลืองไหมเห็นเลือดพูดได้ไหมเนี่ยเห็นน้ำเหลืองเห็นน้ำแดงไหมแล้วกัน เห็นน้ำเขียวไหมน้ำมูกไงเห็นน้ำเขียวไหม ใกล้แล้วเขาใกล้จะสั่งน้ำมาดื่มแล้วเนี่ย ผ่านไปเห็นเนื้อไหม เหมือนหลวงพ่อพยายามบอกเจริญพร เราชอบนางงามใช่ไหมเห็นว่าสมปองจะไปพรุ่งนี้มีดเอิร์ธอะไรเนี่ย ระหว่างขาหมูกับขานางงามเนี่ย เกิดนางงามนั่งเครื่องบินไปตกลงมาขาขาดระหว่างขานางงามกับขาหมูเอาอะไร ก็เลือกขาหมูไม่เห็นเลือกขานางงามนี่เสียงใครฮะเสียงหลวงพ่อพยอมนะเมื่อกี้ เจริญพรเขาก็เลือกขาหมูไม่เลือกขานางงามนะ ตรงนั้นรอตรงนี้สวยลองแยกแขนแยกขาออกมา ซาดิสเหมือนกันนะที่พูดเนี่ย จะเลือกเขาไหมจะชอบเขาไหมโอ้ยแค่ แป๊บเดียวอืดวันสองวันหรือ อะไรเราก็คงไม่เอาแล้วล่ะเนาะ แต่ประเด็นมันไม่ใช่สภาพนั้นไง มันไม่ใช่สภาพนั้นไง มันเหมือนจะฝึกได้แหละมันก็เหมือนปลงได้แหละ แต่พอธรรมชาตินี่มันแรงนะ ธรรมชาตินี่เขาเจ๋งนะการออกแบบยังไงก็สู้ธรรมชาติไม่ได้นะนึกออกแบบได้ไงนะน้ำตกเนาะโอ้ยมีต้นไม้อยู่ตรงนั้นมีจันผาอยู่ตรงนี้มีต้นนี้อยู่ตรงนั้นตรงนั้นตรงนี้ โอ้ยสวยธรรมชาติออกแบบสวยจริงๆจริงๆมันก็เป็นผุก่อนกัดก่อนนั่นแหละลมบ้างฝนบ้างอะไรเงี้ย แต่พอคนไปจัดน้ำตกใช่ไหม มีงบสัก 3,000 นี้ต้องแต่งเลยนะ กองแก่งนะ 50,000 อ่ะดูดีขึ้นมาหน่อยแต่ก็ยังไม่เหมือนจริงหรอก 500,000 ดูสวยขึ้น ไปเจอเท่าไหร่อ่ะ เป็น100 ล้านมั้งล่าสุดเขาเอาปลานิสัยดีอ่ะปลาพูดเพราะอ่ะ ปลาคาร์ฟเอาปลาคาร์ฟไปปล่อย น้ำตกบ้านลูกค้าเป็น100 ล้านอันนี้สวย แต่ผมไปดูไอ้อะไรนะ 4K 8K ความชัดเจนอ่ะ ผมมีช่องที่ผมเปิดได้ไง โอ้โหธรรมชาติสวยมาก ธรรมชาติเป็นอะไรที่มีพลังมากครับแม้กระทั่งเรื่องนี้ ธรรมชาติแรง ธรรมชาติแรงมากเขาก็มีเปรียบเทียบนะ ถ้าอันดับหนึ่งก็ป้าถังซัมจั๋ง เจอปีศาจแมงมุมใช่ไหม เจอปีศาจนั้นปีศาจนี้ เหมือนจะเพลี่ยงพล้ำอ่ะ หนังจีนเขาจะโดนตัวกันได้แหละแต่ท่านจะมีสมาธิท่านจะเฉยๆ รอดตลอดบางครั้งบอกรอดเพราะหงอคงหงอคงก็คือใจท่านนั่นแหละ ใจท่านที่จัดการแบบดุๆหน่อยโทสะ นะใจบางทีเหมือนจะเอ็นเอียงไปเอ๊ะเขาให้อยู่หมู่บ้านนี้มีแต่ผู้หญิง เป็นแบบว่าตื่นไปไกลไงราคะราคะแต่ท่านก็ดึงตัวเองกลับมาได้บางทีดึงได้หงอคงไงไหม หงอคงมาจัดการตื่นไปไกลอย่าพาอาจารย์ไปทางนั้นก็เหมือนจิตวิทยาก็คือท่านบอกตัวท่านเองนะเฮ้ยอย่าไปทางนั้น เป็นไงสวยเจ๋งอะไรนะเจ๋งๆสวยเจ๋งอะไรนะโอ้ขอบคุณสำหรับหัวใจนะครับ หลงใช่ไหมราคะโทสะโมหะ ก็เหมือนท่านจะหลง อ้าวหงอคงมาจัดการอีกละอย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อตัวจริงเขาโดนหลอกง่าย จริงๆคือใจท่านแหละท่านก็ไปรูปเดียวแหละหรืออาจจะขี่ม้าขี่อะไรไปนั่นแหละ ตามหลักจิตวิทยามันเป็นอย่างนั้นไงครับเนี่ย อุ้ยมา 6,000 นะเธอใช้ได้ไม่ค่อยถึงหมื่นสักทีเนาะ เนี่ยพูดไม่สนุกพี่หนิงจะไปเลยอ๋อแค่เปลี่ยนท่านั่ง ขอเพลงหน่อยค่ะเอาไว้ช่องนั้นเพียวๆก่อนเธอแล้วจัดให้
กลับมาที่หัวข้อค่ะ สุขภาพจิตดีเริ่มต้นที่ไม่เอาตัวเองไปเทียบกับคนอื่น บ้านแดงมีคนเขาบอกมา
เมื่อเราไม่ไป
เข้าหัวข้อสักที
เทียบคุณเห็นพี่โน้ตอุดมเข้าหัวข้อแล้วไงเวลาพี่โน้ตอุดมก็ไปมหาวิทยาลัยอ่ะเขาก็ทำเป็นเนียนไปหัวข้อนั้นสุดท้ายเขาก็พูดแต่มุกเขาเขาก็ได้จ้าไปลงทะเบียนเรียนนะแนะนำสุขภาพจิตดีถ้าเราไม่เปรียบเทียบก็แง่บวกไงฮะ เมื่อเราอิจฉาตาร้อนมักนอนไม่หลับคนคิดดีนอนปั๊บหลับปล่อยอร่อยไปเลย เมื่อผมไม่อิจฉาแพรรี่ผมไม่อิจฉาอาจารย์เบียร์ เพราะสิ่งที่อาจารย์เบียร์ทำผมทำมาก่อนแล้วไปบรรยายโรงเรียนบริษัทห้างร้านองค์กรออกรายการออกทีวี จะอิจฉาปั๊บเอ้า ผมไปมาก่อนแล้วเปรียบเทียบยังไง ผมก็สูสีอยู่นะ ดังมาก่อนด้วยอะไรเงี้ย นี่คือเปรียบเทียบแล้วมีพลังแต่ว่าอยากอ่านหนังสือที่อาจารย์เบียร์อ่านนะ5 เล่มนั้นนะแล้วแกก็ส่งให้จริงๆด้วยนะแกเลยรู้ที่อยู่ผมมาผมอยู่แถวอิมแพคเมืองทองนั่นแหละ อยากฉะฉานเหมือนแกอยากเก่งเหมือนแกอะไรเงี้ย เฮ้ยก็เลยเอาง่ายๆเลยความดีก๊อปปี้กันได้ ความดีก๊อปปี้กันได้เขาอ่านหนังสืออะไรเราก็อ่านหนังสือนั้น เขาอ่าน5เล่มนั้นผมก็อ่าน5เล่มนั้นไอ้แพรรี่คิดอย่างงี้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 ปุ๊บ เคยเห็นไหมหนังจีนที่ดูดพลังดูดวิชาของอื่นมารวมที่ตัวเอง อันนี้เปรียบเทียบกับเขาแล้วเรายังเก่งไม่เท่าเขาผมชอบพูดว่า มุทิตาคือยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีชื่นชมเขาแล้วตัวเราเองก็ทำได้ ไม่ได้หรอกลองทำหรือยังเหมือนในหาของอ่ะไม่เจอแล้วครับหาหรือยังเราถ้าหาเจอจะว่ายังไงเอาเจอแล้วครับนั่นไง เราเองก็ทำได้ครับ อ้าว สุขภาพจิตไม่ดีเพราะเปรียบเทียบโอ้โห รถเราเก่าเพราะอะไรครับรถเราเก่าเพราะอะไรคุณเจมส์ ตอบมา เพราะมันเก่า ออกไปข้างนอกไป ไม่มีดินให้กำปั้นทุบด้วยนะเนี่ยกำปั้นทุบดินมากคุณอะไรนะ คุณกัส
ครับ
รถเราเก่าเพราะอะไรครับ
ไม่ล้างครับ
ไม่ล้าง ส้มรถเราเก่าเพราะอะไร ใช้มานานไม่ถูกครับ รถเราเก่าเพราะข้างบ้านออกรถใหม่ครับ รถยี่ห้อเนี้ย รุ่นเนี้ยที่เราซื้อมาเนี่ย มันดีมาตลอด มันใหม่สำหรับเรามาตลอด พอรุ่นใหม่กว่าออกมา เก่าเลย บางคนซื้อโทรศัพท์บางทียังไม่ถึงปีเลยก็ขยันออกเหลือเกิน ทีวีอย่างเงี้ยทีวีออกใหม่ทุกครึ่งปี เนี่ยครึ่งปีเนี่ยออกมาละรุ่นใหม่ ปีหน้าตอนกลางปีออกอีกรุ่นนี้จาก 200,000 เหลือ 75,000 เลยนะครับ ไอ้พวกตัวโชว์เนี่ย ซึ่งมันอยู่ได้ 50,000 ชั่วโมงเนี่ยโชว์ไปเปิดตั้งแต่4 โมงเช้าถึง4 ทุ่มเปิดยังไงก็ไม่เกิน 4,000 ชั่วโมงครับ ยังเหลืออีก 5,600 ใช่ไหม 5,600 ชั่วโมง 4,600 สิ 4,600 ชั่วโมง 46,000 ชั่วโมงว้ยเมื่อไหร่จะพูดตัวเลขถูกสักที เห็นไหมฮะ รถเราเก่าเพราะข้างบ้านออกรถใหม่ ทีวีเราเก่าเพราะรุ่นใหม่ออกมา สามีภรรยา สามีภรรยาเราเก่าเพราะอะไรครับ อย่าตอบนะว่าข้างบ้านมีสามีใหม่ ข้างบ้านมีภรรยาใหม่ หรือใช้มานานหรือว่าไม่ได้ล้าง ไม่เอานะไม่ตอบอย่างนั้นนะไม่ตอบอย่างนั้น แอนฟิลว่าไงนะ แม่น้ำตัวเหม็น
รถเก่า
ป้าจะมากอดเหรียญผมขอบคุณสำหรับหัวใจนะครับยิงธนูใส่หัวใจ ป้าจะมากอดเหรียญผมเหรียญผมเขาจะชอบอำป้าเขา เรียกป้าเป็นแม่แม่น้ำตัวเหม็นนี่ไม่อยากให้กอดหอมเขาไง ผมพูดเพื่ออะไรฮะเนี่ย เอิญช่วงนี้ผมกำลังหลงเหรียญแอนฟิลเนี่ยตอนนี้ไม่รู้ดูปู่อยู่แล้วผมเป็นปู่แล้วนะ เป็นปู่เลย35ปู่อะไรอายุ น้อยจังเลย คิดอย่างนี้ปุ๊บเราก็เครียด บางคนมันหนักเคยดูตัวอิจฉาในละครจากวงละครหลังข่าวละคร1 ทุ่มก็ได้อะ เห็นไหมเวลาอิจฉาเขามัน บางคนเนี่ยหายใจแบบอย่างนี้เลยนะทนไม่ได้เอาตอนนี้ดูใจขังเจ้าก็ได้เอา ตัวอิจฉาน่ะรู้จักกับพระเอกมาตั้งแต่เด็กเพราะพระเอกไปฝึกวิชาที่สำนักของพ่อเขามีบุญคุณกันอยู่แล้วเขาก็ชอบมาตลอดแต่พระเอก ไปดันไปเรียนวิชาที่ห้ามมีอะไรกับผู้หญิงไม่งั้นเนี่ยหงิกงอใครเคยไม่เคยเห็นณเดชน์แบบหงิกงอแนะนำ เจ็บกระดูกเจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บกล้ามเนื้อ ขึ้นไม่ได้เลยพูดง่ายๆขอบคุณสำหรับ มืออุ้มหัวใจนะครับ ขอบคุณทุกท่านและอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับทุกบ้านเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีบ้านใหม่ๆมาอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับติดตามหน่อยนะครับ ก็จะอิจฉาริษยาก็จะเริ่มคิดวิธีแล้วเฮ้ย จะทำร้ายเขายังไงแทนที่จะมาพัฒนาตัวเองนะให้ตัวเองมีเสน่ห์ให้ตัวเองน่ารักให้ตัวเองแบบเขาอยากพบอยากเจออยากคุยอย่างเงี้ย ก็กลายเป็นจะทำร้ายเขาได้ยังไง เหมือนที่บอกว่าเราเจริญขึ้นได้โดยไม่จำเป็นต้องไปเหยียบใครให้จมดิน บางคนเนี่ยจะเจริญต้องเหยียบคนอื่นให้จมดินตัวอิจฉาจะไปเวนั้นแล้วในชีวิตจริงตัวอิจฉาเยอะไหม ก็เยอะ บางทีเจอ สมัยผมเป็นประถมเลยซ้ำยังเริ่มมีเรื่องนี้นะอาจชอบสาวด้วยกันอย่างเงี้ย แทนที่มันจะไปทำความดีเรียนเก่งเล่นกีฬาเก่งหล่อเท่นิสัยดีให้สาวชอบไม่มันก็มาเว สมปองอะนะ <laughs> โชคดีนะที่ สมปองได้เธอเป็นแฟนแต่เธอโชคร้ายที่ได้สมปองเป็นแฟนไอ้ยะมันไปเวนั้นซะด้วย เฮ้ยก็มาเรียนแข่งกันสิก็มาเล่นกีฬาแข่งกัน ก็มาหล่อมาเท่แข่งกัน เห็นไหม พอเราคิดเหมือนที่พี่แจ้ดนุพลแก้วการร้องแหละ คนคิดริษยาอิจฉาตาร้อนมักนอนไม่หลับ คนคิดดีนอนปั๊บหลับปล่อยอร่อยไปเลย พอเราอิจฉาริษยาเราก็จะโกรธเขาอาฆาตเขามันจุดไฟเผาใจเราเอง เห็นไหม ก็ข้อเสียเยอะเลยครับถ้าในแง่พุทธศาสนาหน่อยช่วงนี้พุทธศาสนากำลังฮอต ผิวพรรณไม่ผ่องใส หน้าตาดูไม่ผ่องใส หน้าดูแบบว่าดำๆค้ำๆดูแบบไม่ใช่บูลลี่อย่างนั้นนะหมายถึงว่าหน้าตาดูไม่มีสง่าราศีตาเรากังวลน่ะ ใจกังวลอะไรเงี้ยใจอิจฉาเขาตาอิจฉาเขาอะ มี คนที่ผมรู้จักเขาไปประกวดนางงามอะไรนะ นางงาม นางสาวถิ่นไทยงามก็จะมีคนแบบเฮ้ยเดินไปตรงนั้นระวังลื่นนะ เฮ้ยระวังลื่นนะเธอเงี้ยเดินไปก็ไม่ลื่นนะ เตือนให้ระแวงไงเดินจะได้แบบไม่มั่นใจคนไม่มั่นใจตามันจะออกพอตาออกขาออกด้วยพอขาออกปั๊บเอาแขนออก ตาออกปั๊บยายออกอีกเนี่ยเล่นข้ามไง
อืม
ตายายเล่นข้ามไปขาซะก่อน เห็นไหมฮะมันก็จะมีคนแบบเอ๊ะอย่างนั้นอย่างนี้หวังดีประสงค์ร้ายอะไรเงี้ย ทีนี้ถ้าคนนั้นเป็นเราเองล่ะจิตใจเราไม่ดีเราพูดจาไม่ดีไป บังเอิญบางทีไปใส่ร้ายคนเงี้ย เฮ้ยคนนั้นก็ ใช้ฉันไปล้างชามอะดูสิทั้งที่เขาไม่ได้ใช้เลยนะ จินตนาการเหลือเกิน เฮ้ยคนนั้นก็มีอะไรกับคนนั้นนะเดี๋ยวจะทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะโอ้โห จินตนาการที่สุด นะครับไม่ จะใช้คำแรงก็ไม่ได้นะ ไม่ชั่วจริงคิดไม่ได้นะเนี่ยอะไรเงี้ยนึกออกไหมฮะ โอ้จินตนาการล้ำลึกจริงๆเห็นไหมข้อเสียเยอะแยะเรานึกภาพเด็กที่เห็นไหมดูหนังดูละครมาย้อนดูตัวเองแล้วชีวิตจริงยิ่งกว่าละครก็เยอะ อิจฉาริษยาเขาแบบเห็นไหม เรื่องแบบนี้ สุขภาพจิตเสียแล้วบางทีทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วย มีเวลาไหมเนี่ยดูนาฬิกาก่อน เคยเล่าเรื่องอหิงสกะ แปลว่าผู้ไม่เบียดเบียนเรียนเก่งมากหล่อเท่ รุ่นพี่รุ่นเพื่อนอิจฉา เฮ้ยจะมาเรียนเก่งกว่าเราไปหาอาจารย์เลยอาจารย์ครับ อาจารย์ สงสัยจะมีอะไรกับอาจารย์ผู้หญิงหรือเปล่าอหิงสกะเนี่ยเห็นหายไปในห้องน้ำด้วยกันนั่นนะโอ้โหขึ้นเลยจัดการมันดีกว่า